โอ้ผู้จัดการกบตัวนี้
ผู้จัดการกบ
สัมพ่อหนาคือกบ
เป็นจังได้กิจการใครเนี่ยบ่
ครับดีครับดีหลาย
โอ้ดีใจ
พ่อได้ขายอยู่ตัว
ครับก็มื้อเช้านี่ก็ได้ขายไปตัวนึงแล้วล่ะ
เอาสมัติพ่ออยู่พ่อกิน
อ๋อมันเหลือกินหมดได้ตัวเดียวน่ะ
บุ้ย
โอ้ยจะสบายเหลียกินเถินเฮียออกจากห้องข่อยยังบ่จับเอาเลย
โอ้ยสิแมนปนน้ำเป็นคู่ถังพุ่นละ
ตัวละว่ามันเศร้าแล้วรถสองรถผุนที่เสนอ
โอ้ยสัวขายมันค่อยเป็นเศรษฐีแล้ว
โอ้ย
อันที่ขายให้พ่อปิ้นมาซื้อมือเช้านี่นะ เกียร์ไปยังเกียร์คนนี่เนี่ย
เกียร์หยัง
เกียร์กบ
เอา บ่ได้ของแม่น้ำจีเคยได้เกียร์
มันใส่ของอะไรมันตัวใหญ่หลาย
เกียร์แบบไรเกียร์กบว่ามึงนี่เป็นอะไรเนี่ย
เอากับขาหนากอดข้อคนนี่แล้วล่ะขาหลังกับส่วนตะขาบเตะเสเตะเสขาขีดินจวดจวดขาหลังมันน่ะ
คันว่าปานนั้นมันก็สามร้อยกว่ากิโลปฏิ
พุ่นแล้วผู้กำลังพอดีบอกเอามาคืนนั่น
โอ้มันพ่อกินอยู่ดอกแต่ว่าท่านขายเศร้าละตัวก็พอแล้วท่าน
ไม่ พอแล้ว
<laughs>
พี่บ้านหรือบ้านอยาก
เฮ้ย
บ้านแพงบ้านต่อจ้อย
บ้านตะจอยอยู่บ้านยังก็
โกสม บ้านแพง
บ้านแพง
โกสมอำเภอโกสม
อำเภอโกสุม
สารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
เออนั่นละ
เฮือนเราติอยู่รอข้างบึงนั่น
เออเห็นว่าเจ้าเห็นอยู่บ่
ลังแลๆนั่นสิ
เออนั่นละรถอ่ะ
หาเอ้ยกูเลี้ยวไปก็ว่ามันห้างลกพิราบที่จังหวัด
สโนน้อยเรือนงามตัวนั้น
เคยเห็นว่าส่งสเปนนอน
พยายามบางที่เจ้า
ฮะ
มิตรเจอกับรถอันซุปดอกพักปอด
เอาคือ
สู้กันกิน
คือกินทั้งสั้น
มันแรง มันมียังมิแต่ปนดอกพักปอดใส่ผักขวมันได้เสียบบ่น้องพนาถามเฮาไหมก็คมใจเออเสียบอยู่ได้หืนหืน
อันเอาจ้อย
ฮะ
ให้ทำเนี่ยพ่อกินนี่สิละเอา
โอ้ยอย่าไปเสียเขาหลายอายเอ้ย
โอ้ยเจ้าสีอายผู้ใดเดี๋ยวนี้ เลี้ยวไปมันเป็นหมอคนว่าอยู่เดียวเขาว่ามันสิแรงคือเขาว่าไอ้ดินนะ
โคตร
ให้ไปขอบคุณดอกพักปอดเพียงเจ้านั่น ดอกพักปอดประทังชีวิตมาได้อยู่สู้มือมันก็ดีแล้วตัว ก็ของแม่นหัวมันงอกคือดอกพักปอด
โอ้ยชาวฮามันที่พูดไปแล้วเด้
มันแมนของเขา
จะเฝ้าเสียคนฟังน้องเมาสักก่อนพี่
ฮะ
น้องบ้านผมเป็นพันๆไล่ผู้นี้พี่
เห็นอยู่น้องน่ะมีแต่พักปอดจังวะ
อืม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 
ไอ้เคยเห็นองค์กสชหลวงบนแจกป่ะหน่วยไงเถอะเด้เนาะปุ้ยสิบเจ็ดสิบแปดหามนี่จังขึ้น
อืม อืม พูดแล้ว
หมากหอยปังบ้านผมหน่วยซ้ำกันละกับองค์กสช
บ่เรียนให้บ่วิลี
เว้าอีหลีเลยพี่
ปาดบังหอยปังมันหน่วยใหญ่เถอะวะ
คืนเบิ่งเอาบ่หอยปัง
หน่วยสำองค์ปาดงัดขึ้นจะลงน้ำสิบ่บกลงเครื่องสอบคนเหลือ
อย่าว่าตาศอกเป็นซัวเหี้ย
ห้วยห้วยอันนี้มัน ต้มยำแกงเขาจะได้หม้อใส่เรา
บดบดเอาบดใส่หมอดิพี่
เห็นไหม
เอาเฟี้ยงที่เฮาฟาดเขาเรามา
อ้อมมาหอยเลย
อ้อมเลยจูนไปฉีดใส่ตะลุกบึ้มบึ้มบึ้ม
ห่วย
เฮาก็ฮู้ว่ามันสูงไงมันเงื่งทะเลทะเล
เออเออเออ
พี่น้องมันก็ล่างมายู่รถน้ำมาซะแล้วก็ขวนสับใส่เลื่อยปาดใส่ก็ยู่ไปไผไปมันสบาย
หุย หุย เถ่าใหญ่ปานนั้นเว่าทับถมว่าเจ้าของดีกว่าเถ่าจ้อยฟังไปฟังมาบ้านเถ่าจ้อยคักกว่าเถ่าใหญ่สั่นมาหอยหน่วยใหญ่ก็กบเถ่าใหญ่ไหม
สมบูรณ์
เอาอันน้องเลี้ยงว่ามึกกบเมื่อกี้นี่ยังมันสิ้นสุดเลยนั่นน่ะ
เปียงกบหลุดมือพญปินติ
บ่บ่ได้หลุดมือพ่อใหญ่ปิน
เปียงอีก
ที่ขายให้พ่อใหญ่ปินมื้อเช้านี่กบน้อยได้น่ะ
อันเดียว อันจังไดเขาว่ากบหน่อยบ่เบิ่ง
หัวก็สิกัดหางจากห่วงมาเป็นกบสันนี่เนี่ยยังมีหางสีตุ๊ปูอยู่เลยเนี่ยเต้นก็มันเป็นยุ่งเสีย เต้นเมื่อคืน
เต้นก็บ่ทันแข็ง
เออ
เออสิแมนอยู่คันมันเต้นแข็งนั่นพอยีปินบ่กล้าเกียดอกมันสิยันพอยีปินเหมียไปเลียดพุ่นล่ะ
โอ้ย ตัวใหญ่มันค่อยปล่อยกินไปไผ่เราบ้านเซ้ยตัวใหญ่มัน
ป๊า ดตะโกโลก็จะถึง
โอ
ค่อยเลี้ยง้ถึงสุดเลี้ยงถือรักอนามัย
ย
นอนอนอ
เสียคนไว้เถอะโทตาตีไป
บ่เสียจังนั้นเราเว้าแบบยืนยันแบบแน่นอนเลยตาตีมังกังมังกังเห็นบ่นั่น
มักแบบตาตีบ่
อืม
พี่ เบิ้งพี่ตีบ่ตา บักหอยปังน้อยที่ผมเมานั่นหัวก็สิแกะออกจากไข่ขาวมันนี่พี่
มาหอยน้อยอีก
เออ
ปาดหน่วยไงมันสิบ่ซ้ำลงหนังนี่ด้วยกัน
นี่แล้วมันหลุดมือเป็นผงมาสู่น้ำโลกหนังนี่แล้ว
โอ้ มันคือโพดก็หลอกเรียกแต่ว่า มันสมบูรณ์คักแต่
พี่เคยเห็นกุจีอยู่บ่
เออ
บ่เคยเห็นจังไหนกอดน้อยมาสมนอนตาย
เคยเห็นกุจี มันมันซุ่มนั่น ซุ่มขอเลี้ยงไว้ตั้งหากเลย
ฮะ
โอ้ยข่อยก็สงสัยอยู่ดอกบ้านเอาจอยนี่
ไปเบิ้งที่พี่เลย
ฮะ
ไปเบิ้งบ้านน้องวะ
เพียง
เคยเห็นกุจีอยู่ตัว
เออเออเออ
ทางรปชไทยเขาบ้านน้องมิแต่แต่กุจีไทยบึ้มมั่มบึ้มมั่มอยู่เลยไปเบิ้งที่ไอ้
อย่าว่าเป็นเลนไหล
อีหลีเลยเนี่ยเงาทมเนี่ย
เอาไปได้ใส่รถตีสัน
ฮะไม่ได้ใส่รถจักคันนี่เลย
แม่นหมดนั่น
แม่นมัดเงาทมมันงัดตัวละเงาซะนี่
ป้า อันอันอันมือเงี้ยวๆกงจงกงจงเนี่ยแม่งยงโยตีเอา
แม่งยังโยเลยแม่งยังโยเลย
บุ้ยมาโพดมาโพดแต่ละเหรอ
ง่าย
ป้า
เสียคนไว้พะโลเนาะ
บ่เสียจังไหนมันหังว่าตาตีคากอเก่า
อันกิ้งอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่นั่นมันจริงเบ้ามาเลยนั่น
ฮูล่า
จริงเบ้ามันจะเฮ็ดเบ้าเลยนั่น
ฮูล่า
แนวบนถนนนั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ยสมาเสียคนไว้แต่เจ้าไม่ได้
อันขีดหน้าไปเปียกกันเหี่ยวมันนั่นเหี่ยวมันนั่น
ว้าย อุ้ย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 
บักคานี่พอลวงไปอีกแล้วปะนะ
อุ้ย
ขัดจุดจี้ตัวใหญ่ไปนะเจ้าขึ้นเบื้องด้วยนิ่งหน่อง
เอา
ย่ามอยากขวจุดจี้กินเจ้าสิได้กระทะใสเท่าใหญ่ไหนงาน
เอาก็เปียกหอยเจ้านั่นดิ
โอ้แมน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 
พี่เคยเห็นไข่มดแดงอยู่บ่
เออเออเออ
ปกติมันสีน้อยๆหนึ่งได้เป็นบ่
อืมอืม
มานี่เคยเห็นรถแก้ถังแก๊สบ่สิบแปดล้อนั่นน่ะ
เห็น เออ
วัตถุไวไฟนั่นน่ะ
เปีย
ซ้ำนั่นแหละไข่มดแดงอ่ะ
ซ้ำถังนั่นน่ะ
อ้า
ป๊าด
โอ้ยผู้เสียก็จะมันปาดเป็นตะปากสีแค่เนาะ
เฮ้ยมันโมเป็นตะเสียดีแล้ว
เจ้าก็คืดบังเนตีอายใครไงปะนั่นเจ้าสิกินจังไดเท่าไงเอา
เออเออแม่นแม่น
มันสิขึ้นยากอย่างห่อเข็มหยอปั๊บแต่ละกระบีบใส่ถ้วยปอดมันเต็มถ้วยเขาก็ยางหัดไว้ที่น้องมาลายแถวบีบใส่หมอเละๆๆๆเขาเต็มมันก็ยางหัดไว้กินหมดปี
เออ ปอ โอ้
พี่
ป้าจะต้องมาบอกเป็นแต่สมบูรณ์ก่อน
พี่
เออ
เคยเห็นบ่อันถังน้ำประปา
ยังอ่ะ เออเออ
สูงขนาดไหน
เออ
ใหญ่ขนาดไหน
เออเออเออ
ซ้ำนั่นละ
ไม่ยังอ่ะ
ถังประปา
กูจับพิรุธได้แล้วคุยไปคุยมาเสียงเย็นไว้เห็นส่วนคาว่ามันคนขี่คุยใส่กันซื่อๆคือว่าไหนนั่งแมนบ่จะว่าคนขี่คุยบ่
ค่ะ คุยอยู่ค่ะ
เออ แมนแมนแมนจับได้แล้วประเด็น
บ่ได้คุยได้เรื่องจริงเด้
โคตร
จักเฮ็ดนาเป็นหรือบ่
นั่น
โอ้ยเรื่องแค่หน้าข่อย
สมบ่ว่าที่เว้ามากเขาบ่ได้สนใจเลยเขามาคนเศร้าหน้าพุ่น
โอ้ยบ่ได้เรื่องแค่หน้าข่อยรับตาไทยก็ได้
โอ้โห
คล่องขนาดใดข่อยอ่ะ
โอ้ยก็ขี้ข้านนี่แหละจังรับตาไทยยาน้ำกลนงัวคุ้ยเลยแต่มันจะพาไปนะ
บ่แม่นขี้ไข่
จักหุดจักห้ามจักหยังไปเรื่องมนุษย์
มันคล่องหลายน่ะนะมันคล่องหลายรับตาไทยก็ได้นะบ่มีห้ามบ่มีนั่นนี่อันหน้าหลายปานใดทั้งหมดหน้าเจ้า
เออ เออ
สองร้อยไร่ค่ะ
สองร้อยไร่
เออ
ปาดฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายบ่มักมักแต่หน้าหน่อยๆพอได้เฮ็ดกินข้าวหมุย
เออ โอ้ อ้าวเอ้ยเอาไปว่ามันคนขี้ข้านนี่ดีอ่ะ
ขี้ข้าน
เอ้ยน่าหลายบ่มักกว่านี่แม่โอ้ย
ฟังเสียงเว้าก็หูตัวพี่
น้อ
คนขี้คุยคนขี้คัน
เออ
คอยนี่เป็นจังลูกสาวหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
เออ
<laughs> ประเภทไทยหน้าบ่ว่าตะลับตาจากเมบไทยหุ่น
อืม พูดล่ะ โอ้จังมืนล่มนี่บักปอบเนี่ย
<laughs> ฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายมากมาก
เออ
อายคือเบิ่งคักๆสิขายมันไปซื้อรถ
โอ้ยเตรียมล่างเตรียมผานเขา
นี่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 